อีไม่ได้ไม่หมุน
อะไรนะ
90,000 BTU อยู่ตรงนู้น อีไม่ได้90,000 BTU มีได้ไหม BTU อีไม่ได้กี่ BTU อีไม่ได้90,000 BTU ไปกี่ใบพัด
ใช่ สามใบพัด
ใบพัด
สามใบพัด สามหรือสี่นะ
สามใบพัดค่ะ
สามใบพัด
อีมีได้90,000 BTU ใช่ไหม
ห้าหรือสี่
อีมีได้90,000 BTU อีมีได้กี่ BTU
ไม่90,000
อามีนาอามีนา
ไหม ดินลุยน้ำไหมครับลุยหรือไม่ลุย กินเลย
มีกับอะไร มีได้90,000 BTU
เรื่องอะไรอ่ะ
National. We got three more pieces.
น้ำท่วม
เกือบแล้ว
เดี๋ยว บ๊ายบายเราบ๊ายบายพี่เขาบ๊ายบายบ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
จะดูถ่ายรูป
ไปถ่ายรูปสาวไปขอเขาสักคำ
โมบายหนึ่ง โมบายหนึ่งเซ็นทรัลแอร์เซ็นทรัลแอร์